สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นรูปหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ พร้อมยันนะครับ ข้างหลังเป็นยันตุ๊กตาเลี่ยมนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับผม นี่ข้างหลังก็เป็นยันตุ๊กตาออกในปี 2531 นะครับผม นะครับยันนี้เป็นยันที่หลวงปู่ดู่ท่านออกแบบไว้นะฮะ แล้วก็พิมพ์แล้วก็อธิษฐานจิต ปี 31นะครับหลวงปู่ดู่วัดสะแกปัจจุบันนะครับเราก็ทราบกันดีนะครับว่าท่านเป็น นะครับหลวงปู่ทวด นะครับแล้วก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ที่จะมาบังเกิดในอนาคตนะ เป็นพระเจ้าองค์สุดท้ายในภัทรกัปนี้นะครับ หลวงตามาวัดถ้ำเมืองนั้นนะครับท่านก็สอนให้ภาวนานะครับแล้วก็มองรูปหลวงปู่ดู่เราคิดถึงแต่หลวงปู่ดู่นะครับ เราจะขอเงินขอทองอะไรต่างๆนะครับหลวงตามาท่านก็บอกขอได้หมดเลยนะครับ เมื่อก่อนหลวงปู่ดู่นะครับเวลาสอน นะครับศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปกราบท่านเนี่ยก็ให้สอนภาวนาไตรสรณคมนะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนื่องจากว่า นะครับท่านเข้านิมิตและเห็นว่าท่านกลืนลูกแก้ว3ลูกท่านก็มาคิดก็คือ พระรัตนตรัยนั่นเองก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ส่วนหลวงตามานะครับท่านก็ถามว่าท่านอยากได้คาถาที่มีฤทธิ์หลวงปู่ดู่ก็แนะนำคาถาบูชาพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเรารู้จักกันดีในปัจจุบันว่าก็คือคาถามหาจักรพรรดินั่นเองสวดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผมใครก็สวดเพราะว่า สวดแล้วก็เร่งล่าเป็นผลปรากฏผล นะครับให้เห็นเป็นรูปลักษณ์ นะครับที่แน่นอนเลยเป็นนามธรรมนะฮะเป็นนามธรรมแล้วโหเสกสวดกันแล้วก็ร่ำรวยกัน นะครับ เลี่ยมพร้อมใช้นะครับ เป็นรูปหลวงปู่นะครับ กำลัง นะครับ นั่งสมาธิก่อนฉันข้าวฉันภัตตาหารเวลาท่านก่อนฉันภัตตาหารท่านก็จะนะครับ อุทิศส่วนบุญนะครับให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับสรรพสัตว์นะที่ถูก นะครับ ฆ่าทำลายชีวิตมาเป็นอาหารของคนเรานะฮะ แล้วก็จะสวดภาวนาก่อนฉันข้าวทุกตลอดนะนี่ถ่ายที่กุฏิท่านนะครับ รายการนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ